สวัสดีครับ แนวทางหวยฮานอยของช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้วันที่ 19 สิงหาคม 2564 ครับ วันพฤหัส ซึ่งเป็นวันที่แอดปังที่สุดครับ บ่เคยหลุดจักเที่ยครับ มาตามว่าสิหลุดบ่หลุดมื้อนี้ ก่อนอื่นขอบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันครับ มื้อวานนี้บ่เว้าอิหยังหลายครับ ขอบอกคำเดียวเลยครับ หลุดครับ มื้อนี้มาแก้มือครับ ครับ มาตามต่อมื้อนี้ มื้อนี้เด่น 6 ครับ 6 กับ 4 ครับ เด่น 6 กับ 4 วิ่งรูด 6 4 ครับ วิ่งรูด 6 4 ฟันตัวเดียวครับ ฟัน 6 ครับ ฟันตัวเดียวฟัน 6 เด้อครับ ระวังเลขเบิ้ล 6644 นะครับ เบิ้ล 6644 ครับ ครับ แนวทาง 2 ตัวเจาะครับ 61 ครับ 63 64 65 68 41 43 แล้วก็ 45 ครับ ครับ บัดนี้มาเบิ่งแนวทาง 3 ตัวครับ 564 856 386 641 แล้วก็ 216 ครับ ครับ ก็บอกอีกครั้งครับ หวยก็มีเข้ามีหลุดครับ มีเข้าหน่อยเข้าหลาย เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณครับ ใช้เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆ หรือมีเลขที่มักก็ค่อยตามครับ ถ้าบ่มักก็ผ่านไปครับ มื้อวานนี่ก็โอ้ย ครั้งแรกครับที่หลุดคักขนาดนี้ครับ บ่เคยหลุดคักหลุดแน่ขนาดนี้จักเที่ยครับ แต่ว่ามื้อนี้เป็นวันพฤหัสครับ เป็นวันที่แอด วันครู เป็นวันที่แอดเฮงที่สุดครับ บ่เคยหลุดจักเที่ยครับ ส่วนมากสิปังๆทุกครั้งครับ ครับ ถ้าถืกอกถืกใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเด้อครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆปังๆ สวัสดีครับ